อันนั้นได้สามีเจ้าอันนี้เราไปน่ะเราบอกอยู่บ่ว่าไปไส
คือว่าเมื่อยามพี่น้องทางทางบ้านเพิ่นเองนั่นแหละ
บ้านใดบ้านเราน่ะ
บ้านบ้านลุงพุ่ง
โอ้
มันบ่แม่น
บ้านหยังล่ะ
บ้านนี้ก็
อ่ะบ่มีไผฮู้เลยว่าแม่ย่าไปทางใดบ้านนี่ใช่
ตามกับตัวลุง
มันตำมันย่อย่อย่อขึ้นน่ะย่อขึ้นมันดู
อุ้ย
บ่ได้บ่โอ้เดียวกันได้เพิ่นพี่น้อยพูดใจเพิ่นเอาคนละสีแล้วก็โอ้ยน้อยมกน้อยใจคือขี้ไก่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยสมกราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวสนวนบ้านป่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบว่าพอสนวนมานี่ก็คือทางสนวนก็เดินทางมาหาทางสมโอและก็น้องรอดเพิ่นเนาะอ่ะมื้อนี้ก็คือทางแม่เนาะทางแม่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อ่าแนะนำทางสนวนมาเนาะว่าอ่าให้มอบเงินให้ทางสาวบุญหั่นละสาวบุญบ้านนาเนาะจำนวนก็ห้าแสนกีบเพื่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยทางสาวบุญเพิ่นว่าอั่นให้ทางสนวนดำเนินการเนาะก็คือแบบว่าซื้อลูกกลอนหรือว่ากุญแจเนาะพี่น้องเนาะมาให้ทางครอบครัวน้องส้มโอที่ยังอันบ่พอหรือว่ายังขาดเคินให้พี่น้องเอ้ยแบบว่าล็อกแน่แล้วก็มันมีอันบรรพับแน่เนาะแล้วก็เป็นลูกหมากเดี๋ยวทางสนวนสิให้เบิ่งเพื่อพี่น้องเอ้ยทางสะบุญเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะเนาะมื้อเช้านี้ แต่ว่างบห้าแสนนี่อาจบ่พอเพื่อพี่น้องเอ้ยทางสะบุญว่าอาจบ่พอเพราะว่าค่าสร้างอีกเนาะค่าสร้าง แต่ยังบ่ฮู้ว่าค่าสร้างเพิ่นสิเอาเท่าใดเพื่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะมันสิเป็นแบบนี้เพื่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะอ่าเป็นเป็นบรรพับแล้วก็มีลูกอ่าแล้วก็ตัวหนึ่งก็ประมาณนี้พี่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเดี๋ยวรายละเอียดเนาะก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยรายละเอียดก็ต้องถามทางสร้างเพิ่นว่าเพิ่นเอาค่าจ้างเท่าไรแล้วก็มาซื้ออุปกรณ์เครื่องอ่าเท่าไรเนาะถ้าว่ามันพอก็มื้อนั้นก็ทางสนองก็สิมาใส่ให้มันแล้วซะเนาะพี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ใกล้สิออกพรรษาแล้ว บ่กี่มื้อเนาะอ่าถ้าว่าทางย่าเพิ่นพร้อมก็คือว่าขึ้นเฮือนใหม่ทางเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้ก็พ่อบ่พ่อเพิ่นก็มาลุ้นนำกันเนาะว่าทางเพิ่นอยู่บ่หรือบ่อยู่มาแล้วบ่ที่ว่าไปพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่ายังบ่ได้มาเนาะจังใดก็พุ่นละรายละเอียดไปถามทางพ่อน้องส้มโอหรือว่าอาวเพิ่นเนาะโดยเอาพ่อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็เห็นทางน้องดอดเพิ่นย่างมาเลยเออแม่นวลมาสิกลับปะได้ได้นี่หังก็มาแต่โรงเรียนคือคือเลิกสุเลิกอันนั่นแท้ละเลิกซ่าแท้ฮะไปสิเด้อมาเป็นย่างสิล่มแท้นี่ฮะเมื่อยอ้าวเอาสบายดี เอฟ ซี เป็นยังไงยังว่าเมื่อยฮะเมื่อยย่างกินข้าวว่าแต่เช้านี่
ยัง
อืมจิเป็นลมนิสัยแหละอันคือเห็นอาวจะย่างไปหาเจ้าบ่
อยู่
แล้วเราอยู่ไสซะ
ยังบ่เห็นเลา
เอาพ่อเจ้าเมื่อแล้ว
ยัง
พ่ออยู่เฮือนบ่เลยนี่ชั่วโมงได้ซะ
เลาจักไปไสย่างหาในห้องยังบ่เห็นอยู่
เอาเอ้ยก็ไปเฮียนบ่ซะ
อยู่
เออ
สบายดี
สบายดี ให้เอื้อยเด้จ้ะ
ย่างหาในห้องผัดบ่เห็นจักไปไส
อืม
อ่า
ไปดิดน้ำหมู่จังเนาะ
ก็สิบสองโมงเนี่ยแต่เก่าคืออันเมนวลมาปกติคือสิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีเห็นหน้าเลยอันนี้เขาสิบสองโมงเลย
ถือข้าวไปบ่คือมานั่นแท้หึมากินพี่หาเอื้อยยังบ่มา
จะว่าหมู่รัดตีรัดหยังเอื้อยแหละปะจ๊ะ
บ่ถ่ายมาพร้อมกันเนาะ
เพราะว่าตะกี้มันเคยมีเด็กน้อยบ้านนี่เขา
ตีกัน
อืมทางน้องบ่ได้มีเคหยังดอกแบบว่าเขาเห็นแล้วเขาแบบว่า
อืม
เด็กน้อยหั้นเนาะเขาบ่ฮู้หยังเขาบ่ติดอกมันภาษาเด็กน้อย
อืม
เห็นแต่ว่า เออ อีนี่บักนั่นเออ มาแต่บ้านนั่นบ้านนี้คือบ่เคยเห็นหน้าอ่าประมาณนี้
รักบ่ อืม ใส่ประตูประตูเรียบร้อยเนาะบัดนี้
เอาไปหากินข้าวกินน้ำบักละไปสิเป็นลมอืมหากินข้าวกินน้ำอยู่ไสพ่อเจ้าน่ะเบิ่งเข้าไปหาทางพ่อเพิ่นก่อน
อืม พอเรามาบ่
เอ้าอ้าวเจ้าอยู่พี่ได้อล่ะเอ้ย
อืม
พี่เออบอกพ่อนะแม่บ่เห็นเอื้อยนะอ่ะสบายดี ไปหาหลานบ่เมื่อกี้นี่
ไป สบายดีเด้อหลานบ่มาจักเทื่อเนาะ
เป็นได้ทางแม่ยังบ่มา
อืม
โอ้จักมื้อได้นี่ไป
ไปใช่นะ
บ่ฮู้ได้ข้อยก็ถามเพิ่นก็ว่าไปเยี่ยมยามบ้านเกิด
อืมยังบ่มา
ส้มโอก็ยังบ่ขึ้นมา
กินข้าวกับหยังบัดนี้
กินกับหยัง
<laughs>
กินครับ ยังบ่ทันกินครับ
ยังบ่ได้กินซ้ำ
อืม
ปลากระป๋องบ่ล่ะอืมไปเอาปลากระป๋องมากินอืมบ่มีเบอร์ติดต่อแม่ย่าบ่ล่ะฮะจักอยู่บ่เบอร์ติดต่อแม่ย่าโอ้โทรศัพท์น่ะเราถือไปบ่
มื้อเกี่ยวข้าวบ่จักเนาะ
จังว่าเราไปไสใช้สะพ่อเจ้าได้ซะ
อืม
เอออ่ะสบายด
โดียสบายดี
ให้ออกมานี่ดูคนสิถามนี่บางทีเราอาจสิฮู้
เอื้อยไปใช่ซะ
อืมอืม
ยังบ่
บ่ฮู้เฮาเด้อว่าอยู่ไส
อ่า
อย่าว่าอันย่านนั้นคือตะกี้หั้นนะอย่าว่าเด็กน้อยลัดตีลัดหยังไปหาลูกเด้อถ้าบ่เห็นจักหน้อยนี่เข้าสิบสองโมงได้เลยอันนั้นได้สาแม่เจ้าอันนี้เราไปน่ะเราบอกอยู่บ่ว่าไปไส
คือว่าเมื่อยามพี่น้องทางทางบ้านเพิ่นเองนั่นแหละ
อืม
บ้านใดบ้านเราน่ะ
บ้านบ้านดงพุง
โอ้
มันบ่แม่น
บ้านหยังล่ะ
บ้านนี้ก็
อ้าวบ่มีไผฮู้เลยว่าแม่ย่าไปทางใดบ้าน
เอ้าบ่ได้บอกบ่ซันบ่หั้น
เลาว่ามีแต่ไปบ้านหั้นวะ
เมื่อบ้าน
บ้านเกิดเมืองนอนนั่นอยู่บ้านดงพุงบ่หรือว่ามีบ้านอะไรบ่อนใดบ่อนหนึ่ง
เห็นแต่ดงพุงนั่นแหละเพิ่นเมือ
อืมหรือว่าเราเมื่อเกี่ยวข้าวซอยเอื้อยน้องทางนั้นบ่
เอาข้าวใหม่มากินเนาะ
บ่รู้กัน
อืมเดี๋ยวเบอร์ติดต่อเราได้เจ้าเฮ็ดเจ้ามีบ่
บ่มีเลย
โอ้บ่ได้เอาฮอดเบอร์แม่อืมเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่จักมื้อ
ว่าสองสามมื้อเพิ่นสั่งไว้
อืม
เออสองสามมื้อสิมานี่มันก็สองสามมื้อมันกลัวแล้วติเออสิสี่ห้ามื้อแหละ <laughs>
ยันเกี่ยวข้าวซอยเอื้อยน้องแล้วก็รับจ้างต่อบ่เนาะ
เออ
พอได้เงินเด้พอได้เงินจ้างค่ารถมา
เออแล้วเพิ่นนั่นไปสร้างความให้เจ้าแล้วมาอยู่นำลูก
โดย
อืมถือว่าเราไปหาเอื้อยน้องเราอั่นขึ้นเฮือนมันก็บ่แม่นเนาะ
หลายมื้อแล้วบ่
หลายมื้อเลย มีเบอร์ติดต่อยังว่าถามไทยแล้วเนาะ อืม นี่ก็เมื่อยเลาะหาเอื้อยแล้วก็ขึ้นมาเมื่อยอยู่เพิ่นว่าบ่ได้กินข้าวเช้าเพิ่นว่า
เบิ่ง เบิ่งอาการเราก็ช่องสิเมื่อยอยู่
อืม
ย่างมาตากแดดเด้เนาะ
ไปหาทางน้องเพิ่นเด้อหาทางน้องส้มโอเพิ่น
อ้าติดเขาใหญ่แท้
โธ่ จิบข้าวใหญ่เบ้อเลอะเทอะทำสิกินว่าอ้าโตมันยังอะล่ะ
มีแต่หมดเนาะ หมด
ขอออกไหมล่ะ
เบิ่งเขาเหียเด้อ
จงใจไปเล่นเฮือนหมู่เลยนะนะส้มโอนี่
บ่ จะต้องไปต้องไปเบิ่งว่าไปลิ้นน้ำหมู่บ่หรือว่าแนวใด
เคยเคยบอกพ่ออยู่เทื่อหนึ่งว่าไปกินข้าวเฮือนหมู่มาว่ะ
เอ้าบ่
มีเทื่อหนึ่งอะ
เออใครอยู่แล้วถ้าเป็นแบบนั้น เออเพิ่นก็ติดหมู่แถวนี้เนาะ
แม่นแหละ
ทางที่รีไปเอาลูกมาจักหน่อยอันว่าคนเจ้าของเรือนพ่อแม่ทางอันเด็กน้อยเขาสิว่าว่าเฮาไปอัน เผาแลงเผาง่ายเขามันก็บ่ดี ทางที่ดีมากินเรือนตัวเองมีหยังก็กิน ไปหาเบิ่งลูกเบิ่ง
ไปหาไปหาเราผม
อืม
อยู่แถวใด
ให้ ให้เอาว่าไปเลาะ
ตั้งจ้องแน่เนาะล่ะ ถือจ้องไปเวลามาก็กั้งมา
เออ
จังบ่ฮอด รถถีบก็ยังบ่ได้จอดแท้บ่
อืมกินปลากระป๋องตัวหนึ่ง <laughs> เอากินกินแม่นวลสีสต็อปกล้องเด้อกินแล้วย่างไปหาแม่นวลหน้าบ้านเด้อเออเออ
เรายังเมื่อยเด้ เรายังเมื่อย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโห เย็นสบายมาเนี่ยมนเมฆ โอ้ย ตายบาดนี่จามคักจามแน่บาดนี่ <laughs> ไผมาดีตอนเช้านี่ฮะ
สบายดี
เออสบายดีคนงามไปทางใดมาจังใด หืมพ่อกับอ่าวไปตามฮะ ไปจังใดมาจังใด ฮะ อ้าวโหแม่นวลบาด <laughs> ไปห้องเพลงอยู่แถวภูมิไม้แถวนั้นบ่ ฮะบ่ เออคือบ่เห็นกันสะสมพี่น้องนะมาคนละเทื่อ ฮะ ดูไปเล่นดินบ่รับดิ ดินช่อนบ่
ขน้อยฮะเล่นมักลี่แล้วก็ขน้อยไปลี่แล้วก็น้องหลอดหาขน้อยบ่เห็นเลยน้องหลอดเมือ
ว่า โอ
น้องห้ลอดปลาขน้อยเมือ
ย ว่าแล้วสังหรณ์ใจ เอ้าเป็นนวลฮู้มาแต่ไสวะอยู่ๆก็เว้าแบบนี้เนาะเออ
โดย
คิดไปซื่อๆถามไปซื่อๆก็แม่นอีหลีบะอืมประดิษฐ์ชอบชอบนะซ่อนแอบ ผู้น้องนี่เป็นคนหา
โดย
เออ หาไปหามาบ่เห็นเอื้อยแหละหนีปบมาเฮือน
โดย
โอ้กกปลายสาเหตุเป็นแบบนี้ <laughs> ผู้ไปซ่อนก็ซ่อนอยู่หั่นแหล้วแม่นบ่
โดย
เออ
สบายดีน้องละ
สบายดี
อืม
อืมเจ้าไปอยู่ไสอะนะฮะ
ลี
ดี
โดย
ป๊าดมองบัดหาบัดนี้
ดินซ่อนแอบ ดินซ่อนแอบจั่งซั้นแหละ
<laughs> บ่ได้อยากเข้าบ่
อยาก
อยาก
โดย
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
อืม
ข้าวข้าวเช้ายังบ่ทันกิน
เป็นหยังคือบ่พากันกิน
บ่อยาก
บ่อยากบ่แม่นคิดฮอดแม่ย่าบ่หือคิดฮอดอยู่บ่แม่นวลถาม
บ่อยาก พอไปหาทางหนึ่งเห็นอยู่บ่พอน่ะ
คิดฮอด
อืม
เออ ให้เจ้าคิดอ่าจุดนี้แหละเวลาเพิ่นบ่อยู่แล้วเป็นจั่งใด
คิดฮอดบ่
เออคิดฮอดเพิ่นบ่อ่าเป็นจั่งใดแม่ย่าจากไปบ่ได้อยู่นำสี่ห้ามื้อเด้เหงาบ่
โดย
เฮ็ดแลงเฮ็ดงายไผเฮ็ดให้กิน
อ้าว
อ้าว
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมบ่แซ่บก็กินแล้วย่าบ่อยู่เด้
โดย
เออมันจะคิดได้ว่าสิเว้ากับแม่นวลบ่บ่ว่าดอกแม่ย่าเราไปเวียกเดี๋ยวเราก็มา
อืม
บ่แม่นได้คือแม่นวลว่าว่าเราไปเลยบ่ไปปะน้องส้มโอน้องดอดบ่บ่แม่นดอก
อืม
ไผมาน่ะไผมาหาน่ะ
หมู่เจ้า หมู่เจ้าขี่รถถีบ
อืม
อืม
บัดเจ้าคือบ่ใส่หมวกตั้งจ้องมาอยู่บ่ผม
บ่
คือบ่ถือกันจ้องไปแหน่
บ่มีคันจอก
เอ้าคือจ้องน้อยไผซะน่ะ
คันจอกมันน้อยแล้วก็มันก็บ่พอกัน
บ่พอกันก็เลยเอาไว้ดีกว่า
อืม
บ่ต้องเอาเนาะ
โดย
อืมไปอันไปรอเบิ่งอันประตูด้วยล่ะ ประตูหยังอันที่ว่าอันที่ว่ามันยังบ่พอน่ะมันเป็นหยังเจ้าพอรู้อยู่บ่มีหยังที่มันบ่บ่พอ
มันบ่พอค่ะ
อ่า
ตัวแบบนี้
ตัวดอก
อืม
โอ้อืมมีแต่ซื้อ
ขายได้บ่นั่นน้องล่ะ
เออๆโอ้ล็อกในบ่ล่ะ
ล็อกข้างในบ่ ไขเบิ่งดู
อืมหือถ้าใช่ล่ะคือหังก็มาสิพากันไปอีกเลยหังก็เลิกโรงเรียน
อยู่ห่มก่อนน้องล่ะอยู่ห่มก่อนอ่าอยู่ห่มก่อน
มันบ่เป็นแบบนี้แต่
พุ่น หมู่น้องเพิ่น
เออ มันมีหูกระต่ายแล้วนี่มีแต่
ไปหากันมา
ซื้อหมากกุญแจมาใช้อันนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สิไปอีกแล้ว
มาจาก
แม่นเอาไปละบักละมีแต่ซื้ออันหมากกุญแจมาใส่อันนี้คือ
แบบอันขาดขาดอย่างนี้นี่
อืมเราได้ใส่คือกัน
โดย
อืมอืมอืมแต่ถือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะเออ
ห้องนั่นกับบ่มีบ่
บ่มี
เดี๋ยวแม่นวลอันน่ะสิถามทางพ่อช่างก่อนว่าเพิ่นมาใส่ให้เพิ่นสิเอาค่ามือเท่าใด
โดย
เออเพราะว่าแม่นวลมีมีงบมาแล้ว
โดย
แต่ว่ามันบ่พอแล้วก็สิได้เพิ่มเติม
โดย
อืมมีสี่ประตูถือว่าล็อกห้องอยู่ห้องนอนเพิ่นพี่น้อย
อืมปูนคือปูนในเดือบ่
มันเป็นหยังได้ล่ะ
ปูนเขียว
ล็อกบ่ได้เบิ่งเป็นอะไรแม่นวลสิเข้าไปเบิ่งใช่
ตามกับตัวลุง
มันตำมันย่อย่อย่อขึ้นน่ะย่อขึ้นมันดู
อุ้ย
บ่ได้บ่โอ้ถ้าพอสร้างมาให้เพิ่นแก้ไขให้ซะอืมอืมเหลือขาดก็คือตัวล็อกประตูให้พี่น้องเอ้ยอืมเอออันนี้คือใส่หูกระต่ายแล้วอันนี้ข้างนอกเนาะล่ะเนาะอืมโธ่เอ้าสบายดีอีหล่ะมาแต่ไสน่ะฮะสบายดีเออมาถ่านั่นน้องส้มโอบ่อืมถ่าไปโรงเรียนอืมอืมอืมอ่าแม่นวลมาก็หลายมื้อเลยยังบ่เห็นนั่นทางย่าเจ้าอยู่ยังบ่มาสิคุยเวียกกับเราสิไถ่ถามเราก็จักสิคุยแนวใดบาดไปไปนั่งอยู่พุ่นละสิขึ้นบ่แล้วก็สิขึ้นมื้อใด
โดย
อ่าแต่แต่เจ้าคิดว่าสิขึ้นมื้อใดอีกล่ะเอาไม้คำหนึ่งหรือสามคำ
แม่ย่าว่าเข้าพรรษา
กระตูพรรษาโลด
โดย
เข้าพรรษาจั่งใดออกพรรษาแล้ววะ <laughs> เออโอ้ยเบอร์โทรติดต่อแม่ย่าก็บ่มีเฮ็ดแนวใดซะบัดมีแต่ว่าถ้าทางแม่ย่ามาพุ่นแหล้วเนาะอีหล่ะเนาะอืมเดี๋ยวค่อยโอ้ลมแล้วก็ไถ่ถามเลาพี่น้องเอ้ยก็คือทางเฮาก็อ่ะมื้อนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็หังก็ขึ้นมายังบ่ได้กินข้าวกินน้ำซ้ำแต่เช้าเดี๋ยวเป็นลมได้อีหล่ะเอ้ยไปแม่ไปเอาขนมนำแม่นวลซื้อมาฝากไปถุงใหญ่ๆเด้อสองถุงเด้อหน้ารถอืม
บอก
ขนมถุงใหญ่มาให้สองพี่น้อง เอาสีเดียวกันได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยคู่ใจเพิ่น เอาคนละสีแล้วก็โอ้ยน้อยมกน้อยใจคือขี้ไก่ได้แล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> สมสมโบกับเผาออกโพด
เกือบนั่ง เกือบนั่งขี้ไก่บ่
ให้น้องรอดอันนั่งเนี่ยแป๊กแบบนี้
เมนูเล่าแล้ว
<laughs> ไหวตัวทันเนาะวันนั้นได้นั่งคักเต็มคักคักเลย
พอหน่อยหูเดิงแล้ว
เห็นว่า
แต่ขน่อยหนังเดียวนะ
ใช่ดอกมันแห้งเลย
จะมาถือเดี๋ยวไปจักถุงขนมนะ
บ่ได้ ขี่ไม่ บ่เป็นหยังดอก แห้งเลย
มันแห้งเด้อบ่ หาแนวมาโซะเด้อด่าเด้อ
อืม
จะได้เมนวนเว้าอยู่ ไข่ไก่ขึ้นมามันก็ขี้ใช้เด้มันก็บ่งามแล้วบัดนี้ ได้แน่ อ่านพอย่างมาเลย ตามหาลูกสาว
บ่ต้องรีเด้อเถอะนะเลิกเรียนน่ะมาพากันมามากับน้อง ยันหมู่เพื่อนรัดตี มากินข้าวแล้วก็ไปไหม
ตอนนะครับ
ดินกันเด้แบบว่า
แม่นรอบเช้าก็บ่ได้กินจักหน่อยบัด
เลิกเด้ เลิกลิ้นเลิกเลิกโรงเรียนน่ะก็เลยลิ้นแอบกันนะลิ้นแอบลิ้นซ่อนกัน
อืม จักหน่อยเป็นลมนะ
อ่า
เจ็บกระเพาะโอ้ย
โอ้ก็พอขึ้นเด้กินข้าวกินน้ำเด้อใส่ละเด้ออ่าเอ้าแม่นวลก็บ่กวนเวลาเวลาหลายหรอกมื้อนี้ฮะ
ยังน้อย
วันนี้ตั้งใจว่าสิมาหาแม่ย่าเจ้าหั้นแหละแต่ว่าบ่เห็น
ยังบ่มาอยู่บ่
อ่าเพิ่นก็ยังบ่มา เอาไว้โอกาสหน้ามื้อใหม่เพื่อพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่ปลากระป๋อง
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เจ้ากินปลาเอื้อยเลย
อืม
ยัง
อืมยังอยู่
ยังบ่ทันหนึ่งว่าเบิด
ยังอยู่ดอกแม่นวลเห็นคือยังสองสามกระป๋องบ่อยู่ในตู้
ยัง เลย
อื
อืม
มอืมอืม
เออนางเบิดแล้วมัน
ไปใส่ไปกินข้าวจ้ะ
อ่ะไปกินข้าวกินน้ำด้วยล่ะเด้ออ่ะแม่นวลไปป้าแล้วบัดนี้เด้ออ่าเอาสบายด
สีบายดีน้องละสบายดีโอ้ย
โดย เอาพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ตั้งมกตั้งใจก็คือสาวนวลว่าและ ว่าสิมาเข้ามาหาทางแม่ย่าเนาะแต่ก็บ่เห็นเพิ่นเพื่อพี่น้องเอ้ย ว่าสิโอสิลมเพิ่นว่าถามไทยเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นเฮือนมื้อใดเนาะ ก็สิได้ซื้อเกลือปลาแดกเปียงนัวมาเตรียมให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยมาแจ้งกันอีกทีหนึงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยรายละเอียด เอาจังในคลิปนี้กับทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี